มาจากไหนชื่อ
สบายดีสบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกาะแก้วออแกนิก
สบายดีทุกคน
มื้อนี้เฮามาหลายคนนะทุกคนทีมงานเฮา
เมื่อยเด้
มื้อนี้พาทุกคนมาแม่น้ำโขง
สบายดีทุกคน
เจ้าภาพใหญ่เฮาก็สาวพรมื้อนี้ เป็นผู้นำหน้าพาทางเฮามาแม่น้ำโขง แล้วก็สิมีสาวลอยแล้วก็บ่แอกนะทุกคนทีมงานทีมงานเก่านั่นแหละแต่ว่าไปเรียนอยู่เวียงช่วงนี้เพิ่นพักเรียนก็เลยได้มาบ้าน
กล้วย กล้วย
นะทุกคนมื้อนี้มาล่าปลานะทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะทุกคนแต่ว่าจุดประสงค์เฮาก็คือมาล่าปลาล่าหอยแล้วก็สิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ แถวดอนแถวกลางแม่น้ำโขงอะเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคนว่ามันสิม่วนมันสิ
เอาชีวิตรอดหนึ่งวัน ฮะเอาชีวิตรอดหนึ่งวัน
ตื่นเต้นส่ำใดเนาะทุกคน
เอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งวัน
สาวลอยว่าเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งวันคันในป่าหนึ่งวันน่ะต้องอยู่ข้ามคืน
แต่ว่าเขาสิบ่ขามคืนเนาะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะทุกคนพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ไป
พร้อมตั้งแต่เฮิงแล้วมะผู้ใดพร้อมแล้วสิอยู่ลงเทื่อละคนนะ
ไป หาห้องกับพ่อเหมือนกัน
ผู้ใดว่าพร้อมบ่ได้นี่นะ
ไปไปพร้อมก่อนลงก่อน
โทรศัพท์ได้ไว้ใช่บ่
เอาไปเสือ
บ่เขาอยากถือไปนำ
ซื้อไปนั่งกับ
บรรยากาศดี
มื้อนี้
สมหัว
มีทั้งแหทั้งเบ็ดเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวใดสิหมานกว่ากันเนาะทุกคนแล้วก็มีงมหอยนำเพราะว่าเป็นอันตัวที่ว่าซัวอยู่แล้วเนาะทุกคนงมหอยนะอยากบ่อยากก็ต้องได้แต่ว่าปัญหานะมันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด
ซื้อไปนั่งอยู่ห่างนะป้าไปนี้
แต่ว่าตอนนี้น่ะเจ้าถิ่นเขาเจ้าไปก่อนแล้ว จุดที่เราอยู่นี่เป็นบ้านนาพองท่าเนาะทุกคน แม่นบ่บ้านนายุงเนาะ บ้านนายุงใกล้กับบ้านนาพองท่า
เอาแม่นแต่บัดนั้นอยู่
คนละครึ่งกัน ทางฝั่งพุ่นสิเป็น อุบลราชธานีเนาะทุกคนอำเภอเขมราฐ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นบ้านบุงซวยหรือบ่เพราะว่าบ้านบุงซวยมันสิยับๆๆๆลงไปทางพี่ทางใต้พี่จักหน่อย
อืม
มื้อนี้น้ำขึ้นเนาะทุกคนน้ำฝนบ่ได้ตกดอกแต่ว่าน้ำคลองมันขึ้นจักหน่อย ขึ้นบ่หลาย แต่ว่าเวลาน้ำคลองขึ้นนี่เฮาหาปลานี่มันสิได้นะทุกคนเพราะว่าผู้ที่เขาเจ้าอยู่ในน้ำโขงนะเขาเจ้าว่าคันน้ำขึ้นนะหาปลามันสิหาได้ ก็มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้หรือบ่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าอากาศร้อนเนาะทุกคน และเฮ็ดให้น้ำคลองนี่มันระเหยอายหลายก็เฮ็ดให้มัน แนมเบิ่งมันก็สิ แปลกตาแหน่จักหน่อย ก็สวยงามไปอีกแบบ อันนี้หลายคนก็ว่าไข่ปิงเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่า มันคือไข่อิหยัง แต่ว่าเจ้าถิ่นเขาเจ้าพาแมบน้ำแล้วทางพุ่น ไปแม่แอกหมวกผู้สาวรุดนะ เออท้องเสือตอนนี้ฮอดเวลาออกล่าแล้วทุกคนที่เฮาก็กำลังเริ่ม กำลังเริ่มติงโตตอนแรกน่ะบ่กล้าลงน้ำ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่แมบปานใดเนาะทุกคนแบบย้านเป็นหวัด สาวลอยน่ะไปก่อนนะ
แล้วก็
ฮะ
ไม่นะเขาให้ไหนเนี่ย ไม่นะ
เอ้ยก็ ก็เป็นฟิว
ไอ้ มันมีครู ไอ้ก็มันมีครูไม่นี่นะ ไอ้ก็ปุ่มลง
นี่เราทุกคนแบบ
ไอ้ก็
สะพอนกับบ่แอก
ไอ้ก็อีกแล้วเลย
มันจะได้ยังไงบ่นี่นะ
จอยดีตลอด
แต่แต่คน
นี่เราทุกคนบรรยากาศเรียบสองฝั่งงามนะ มันบ่ได้ยินหยังดอกมีแต่พากันห้องน้องสาวกัน
เอามันตกใจเลย
เบิ่งคือมีหลุม
มาน้ำผัดยานน้ำโอ้
ป่า
มีแต่งอนมึงเห็นแห่บ่ได้เอาลงมาสำเนาะ
เสียงแอร์เลย
คือเป็นดงกลุ่มเนาะ เอาไปทำเป็นกลุ่มเนาะ
เออเออเต็มหิน
เออ
ตกน้ำลอยไปแล้ว
เอามาดูค่ะ
ตรงไหน
จับเอาลอยจับเอา
ตรงไหนกูดิ
ปกติสิพามาประจนภัยเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้มาประจนน้ำ ประจนน้ำกับประจนภัยเดี๋ยวเอาตัวใดตุ้ย
ไปจน ไปจนหนำมันตัว
เงียบแล้วสองสาวจะเป็นยันล่ม โอ้บ่แอก
คนเล่นน้ำแล้ว
<laughs> แม่น้ำแล้ว
รอวันนี้มาถึงชีวิตวะ กำลังชีวิตวะเชียว
ถ้าใครได้ เขาบอกว่าได้ไปยินกู
เห็นสนุกพี่น้อง มาเล่นสนุกกัน
ประเดี๋ยว บรรยากาศมีผับสโลว์ไปได้ได้
สโลว์ประทันไว
ป๊าบ เขาขวมมาแต่จังไดเนาะ ใช่ จังหวะบ่ไกลๆ ไกลบ่ เขาขวมเขาขวมเท่ายางมาเลยเลยเดินเนาะ
ขนาดเจ้าถิ่นยังอยากพลาด <laughs>
มันตีน
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังงมหอยนะทุกคนเป็น หมักหอยเล็บม้าอะไรกับหอยทราย
ตีหัวก็จะทั่วรีบลงเลย
ออกเบิดนะหอย
แต่ว่าจุดนี้นะบักหอยบ่หลายปานใดเนาะทุกคนแบบ
ปะฮอนโบราณ
เฮิงๆได้หมากหนึ่ง
ร้อยก็หลายเพิ่นเบิดเลยนะ
แต่ว่าน้องขาวนี่เน้นน้ำอย่างเดียว
กันหลายกันยัง
เอามาเบิ่งดูหาลอย
เลยง่ายเดียวเลย
อืม
แอกเออก็ ผม
<laughs> น้องขาวเฮ็ดทรงผมใหม่
เอา ใส่เยอะ ลองดูกัน
จุดนี้เป็นตาดใหญ่นะทุกคน
มันคืออะไร
เป็นตาดใหญ่และก็น้ำไหลแห้งบ่อนนี้นะปีแล้วนี่มากับสลัดกับสแปรเนาะทุกคนไปกินข้าวอยู่ในแคมป์บ่อนที่ว่าน้ำไหลแห้งๆนะฮะ
ที่ทางคนเลยก็
แล้วก็งมหอยแถวเวิ้งท่านี้
อะไรวะก็เอามาก่อน
แล้วก็
หึ
ไม่ใช่มีของผู้มา
อันนี้เป็นกับดักปลาของชาวบ้านเนาะทุกคนแบบเขาเจ้ามาดักไว้อันนี้เขาเอิ้นว่าเครื่องมือประเภทลอบ ตัวนี้ใส่หินเป็นตัวถ่วงน้ำหนักเนาะทุกคนเวลาปลาเข้าไปแล้วไปแตะ จุดที่ว่ามัน ปลดล็อกเนาะทุกคนมันก็สิลั่นกึบเรียกว่าบ้านเขาเอิ้นไล่มันไปตามไล่มันมันก็สิลั่นกึบลงก็คือใส่บักหินเนาะทุกคนเป็นตัวดึงหรือว่าเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก
เอ้ยเข้าไปมันจะบดู
เข้าได้ออกบ่ได้อันนี้นะ
ตับ
จะเข้ามึงดิ เลือดออกไปได้
ก็สิมีหลายอันนะทุกคนเพราะว่าบ่อนนี้เป็นบ่อนที่ว่าปลามันออกมาหากินอันนี้คล้ายๆกับสาหร่าย
แต่มันเป็นแหน
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นแหน่เนาะทุกคนแต่ว่า อยู่บ่อนอื่นน่ะสิเอิ้นพวก บ่แม่นสาหร่ายแล้วก็มันบ่คือกันกับแหน่เนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นแหน่บ่อนอื่นน่ะสิเอิ้นพวก ปะการังคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็น พืชน้ำ
ขายแต่
<laughs> ตะขาวจะไปขายกินได้บ่ตะขาว
ฮะ
บ่ต้องฮื้อมันก็อยากเข้าไปให้ปลาอยู่ ให้ปลามันขึ้นมาไข่ซะนะนี่ ยังบ่ลั่นจักอันนะทุกคนแต่ละอันนะเสือกยังเข่งเบิด เดี๋ยวสิให้ปลาขาวหมุดหัวเขา
พอดีออกมาบ่ได้เลย
<laughs> ซักกึกใส่คอแล้วบ่มีน้องนะเฮากับบัดนี้
ออกมาบ่ได้เลย
ได้หลายแห่งปะเนี้ย
เพียงนี่เพียงเอิก
เอานี่แหละเป็นคนพาเขาลอยมา
อันนี้เขาเขากองเอ้ยเขากางมองอันอ้อมไว้แล้วไล่ออกบ่
เพื่อเมื่อนก็ได้หลาบจือเลย
ที่มันหนาวมันม่วนนะโอ้หลาแม่งเลยเอ้ยเป็นห่วง
<laughs> ไม่เห็นจังแอก
ที่ทำเนี้ยถือโทรศัพท์มาแล้วไม่ได้ไปทีหลัง
อยู่สละ
หมานอยู่บ่มื้อนี้
หาปลาน้อย เขากันมาแต่บ้านได้
มาอุดมไซ
มาแต่อุดมไซมา
การ เป็นไส้
เขาถามเฮาแอ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ป้ายกระเจ้ารับรองว่าป้าของน้องขนาด
มันไกลยังตื่นเลยนะป้านะ
ไกล
มองไกลเลย มองไกล
มาลายเกิน
มันเห็นมันตื่นโหดเลยสิ
ทางนั้นแหละมันมีหอย
ขอแน่ขอแน่ขอแน่
เอาน้ำเลิกเด้อ
ผ่านมาแล้วมันผ่านไปแล้ว
ชื่ออยู่ชื่อมัน เอาไว้
หลอกแค่ป่าแล้ว
คือคือว่ากับบัวเขาเดินได้ ฮะฮะ หนักกับอุดัง
ลายอันตราย
ฮะ
นี่เราทุกคนแบบเขาเจ้ากลางมองลัด
อะไรออกแล้วค่ะ
ไว้แล้วก็เขาไปไล่ปลาออกมาแล้วก็ ออกมาหยาบมองมอง
เอาเสือแดง
มองปลาหน่อยเนาะ
มันเลือ
<laughs>
เจอขาดแห้ง ตีนเขาเจาะมัน
ปฏิทินไอ้คนไม่เด้อไอ้อยากตายเลยค่ะ
เนี่ยคนนั่นนี่ก็อยากตายซะเนาะ
เดี๋ยวถามเบิ่งเขาจะเอายามมองกัน
ปับปลามปามปามร้อยร้อยร้อย
เอาเอาตัวงามๆมาโซ่คลิปนะ <laughs> ยับยับยับมาตั้งพี่บางทีถึก
ตัวใหญ่ขาดไปซ้ำบางทีนะ
เออมันอัน
เอาเฮากู้ซอยบ่
มันมองมันอันนั้นเนาะ
มองมันน้อยดิ
มองมันหน่อย
ปลามันตัวใหญ่
กู้ซอยก็ได้เยอะครับมันบ่ถึกก็
อืมมันบ่ถึกแล้วเอาผู้กู้
ร้อย
นั่น
อืม
มันบ่ถึกแล้วเอาผู้กู้
<laughs> เอาผู้กู้
มาไหมเขา
หายเขากูไปวิทย์ก่อน
อ๋อ
มันได้ลายนะขาวไปกูซอยเขานะ
ความบ่ได้บานยันถึก
ลงมาสู่มือบ่
อืม
เออมือได้หน่อยมือได้หลายอันพวกปลาเครื่องปลานะเขาเฮ็ดอะไรเอา
ฮะ
ใส่เบ็ดบ่ ตึงแหก็ได้เนาะ
ใส่เพียก
ปลาปลาเพียได้เพิ่นขายโลเท่าใด
สองร้อยบ่
โลสองร้อยมีอยู่บ่
ท่านมีกำลังสิไปหา
เออยามมื้อเช้าบ่คันแม่นแม่นว่าหาอยากได้
เออยังไม่เข้า
ต้องมาเอายามมื้อเช้าเนาะฮู้ไปซาวมองเรา
โอ้ปลาถึงมันนี่แห้งขนาด
<laughs>
ปลาแห้ง
จับหักคอเลยย่านย่านมันบ่อยู่
<laughs> บรรยากาศ
สื่อเฮา สื่อเฮาอีกแล้ว โด่งดังกว่าหมู่
มันสิตายเลยมึงเนี่ยเจ้าย่างกายดูนะ
อืม
กำลังกาย
โอ้ยเฮาห้องกับขวมได้
แสดงว่าบ่เมียนสิ
เพื่อนสุมเจ้าหั่นแหละ
อยู่เนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไปได้ก็สิไปนะ
เดี๋ยวถ่ายก่อน
ไปน้ำ
เป็นอะไรน่ะบ่กล้าไป
บอกกล้าไป
ไอ้ตุ้ยแล้วบ่กล้าไป
ก็บ่ปีนขึ้นเทิงเพิ่นซะ
เบิดบ้าตกลงมาหันบริคุ้มได้
บ่นะมีแต่หนาม
เคยร้ายแล้วบ่หอยนะ
โอ้
หอยสิบ
หลายโหด
หลายหลายเติบขนาดบุคู่แล้ว
หอยหน่วยนี้หน่อยนะ ดูหาหอยหอนนะ
ขึ้นเฮือไอ้ก็ขึ้นเฮือ
หอยหอนหน่วยใหญ่ๆนะ
อืม จักไผจักหยาปีนไปเบิด
หอยหอนมันจะใหญ่
เจ็บเด้ หาได้ไหนหาเป็นเป็นครั้งแรกเราจะลง
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเฮามาเฮาขอเบิ่งหน่อยเด้อปลาในมอง
นี่ผมป่าอยู่ทง
อ๋ออยู่ทงก็มีอีกเออเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวยามเบิ่งใดนี่ก่อน
ใหญ่แน่
มันบ่ได้นะมันก็ออกมากินข้าวมันก็แล้วขี้
ฮะ อ๋อหากะลงมาบ่
ท่านได้กินข้าวเลย
เขาเลยกินข้าว
ถ้า
เขาเลยวันนี้กินข้าว
ท่านได้กินข้าวเช้า
เขาคือกันเหรอนะ
โบ
มาแต่เฮิงเลย
ข้าวเช้าท่านได้กิน
ก็เดียวว่า อันนั้นอะไรก็คือคันว่า
มาโรงเรียนเนี่ยกินข้าวเช้า
บ่นั้นกินพร้อมกันเนาะอันนั้นก็
มาดูนะแล้วเนาะมาอะไร
ครั้งแรกนะสิประมาณรู้มันได้ใช้
บ่ได้นะว่าอยู่มอง
กำลังมามือนี้แหละ
ถึกถึกอ๋อ
สองตก
ครั้งแรก
ถึกสองสามตัวปลายังอันนี้นะ
กล้าขัวมาเธอนี่
ห่วย
เท่า
เขาพามา
โอ้
ระวังมา
ใช้เป็นผู้ชนะ
ปลาน้อยเนาะแบบพอดีปิ้ง
เมื่อเนี่ยที่มายาก
<laughs>
สามสี่ตะอู
สามสี่ตัว
เก่าโต
สามสี่ กะอี้ไปแล้วก็ปานนั้น
เนี่ยบ่ได้เบิ่งแล้วบัดนี้นะเฮือบังไว้เลย <laughs> มีกับใส่หนูอีกบัดนี้นะ
ตีลังกา ตีลังกาขวบ
เอออุปกรณ์ล่าครบสุดเลยบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาในแยงก่อนนะทุกคน
สุกนี่แล้ว
หากะลงมาไว้เฮือเบียด ล่มเลยนี่นะเอามาดูหาเขาเบิ่งดู
เอายัง นี่
ทงแยงเรานะคอยดึงมาเด้อ
มาค่ะหมุนหมุนหมุนลง
ไปพุ่นมันก็ค่าใบพัดคือเก่าแหล้ว
ก็หัวมึง
เออ
คนฉลาดนั่นนี่แหละ โอ้
เบิ่งดูหา โอ้ได้หลายเอาโต๊ะโต๊ะใหญ่ๆก็ได้เนาะ คือแบบมองหน่อยๆเนี่ย
ปลาเขานี่แหละมันเป็นปลาไฟดอก
ตึกแฮวบ่ อ๋ออยู่เสือมาดูหาเขาเบิ่งไกลๆดู
ตีนขนาดเลย
เอามาหาในอยู่แถว
ตัวสอบจากเบิ่งเลย
ไง
บอกจากเบิ่งเอ้ยอีกโอ้ยบ่ได้ย่างนะน้องเขาเว้านะ
สองสี่
มาเบิ่งไกลๆดูเลย
หก
ปลายังบ่ตัวใหญ่ๆนี่ปลาสูตรบ่หรือปลา ปลาสูตรกับปลาปากปลา
เออ
ตัวใหญ่เลยนี่
ให้เราเบิ่งดู
ไปไปขึ้นเรือไปเบิ่งน้ำกัน
<laughs> โอ้ได้ปลาปลาปลาเพียก็ได้บ่
เอาลงเขาจะไปหาปลาเขาจะตาย
มาปลาสิตายเออไปลงไงไปลงไหมใครบอก
ใครบอกโตผู้เมื่อนะ
หาตึกปะพี่ ไปขึ้นสิพาไปเล่นอยู่แก่ง
กลับแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้น่ะบ่แม่นว่าบ่ได้เนาะทุกคนแต่ว่าผู้ที่ว่าเขาเจ้าไปหาปลาน่ะแบ่งไปจูหนึ่งแต่ว่าซุมเฮาน่ะงมหอยถ่าแต่ว่ามันค่ำแล้วแบบเขาเจ้าบ่มาจักเทื่อก็เลยเมื่อแบบ อัน หิวข้าวแน่ <laughs> แต่ว่าผู้ไปหานะเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอก แต่ว่างมหอยประมาณนี้ มันยังน้อยเดี๋ยว เดือนสี่เดือนห้าจังมา เบิ่งต่ออีกทุกคน วาย ว่าโลก สะพรสาวลอยสาวขาวอัดอัดสาม